ดีค่ะนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนาปี หกแปด นะคะ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ พี่น้อง จังหวัดอำนาจเจริญน่ารักกันทุกคนเลยนะคะ ปลูกกันนะคะ คนละไม้ละมือนะคะ ปลูกเผือกในนาข้าวนะคะ แปลงเผือกแปลงนี้ของคุณพ่ออ้วนนะคะ กับคุณแม่หน่อยนะคะ วิธีการปลูกก็ปลูกง่ายๆนะคะ ช่วยกันคนละไม้ละมือนะคะ ปลูก คนละต้นสองต้นนะคะ พื้นที่จะปลูกนะคะ ก็บรรยากาศสวยงามจริงๆนะคะ
ยี่สิบห้า
การปลูกก็ปลูกง่ายๆนะคะ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะที่ ขยันขันแข็งนะคะ ช่วยกันนะคะ ปลูกวันนี้ลงแขกกันนะคะ
อ่ะ
ค่ะ
คิดไว้คิดไว้คิดไว้ยี่สิบห้ายี่สิบห้าเป็นที่หมด
การปลูกก็วัดเชือกอย่างดีเลยนะคะ เวลาขึ้นเขาจะสวยงามนะคะ แล้วก็เวลาทำความสะอาดให้น้ำให้ปุ๋ยหรือการดูแลก็จะง่ายนะคะ เป็นแถวเป็นแนวนะคะ บรรยากาศรอบๆก็ประมาณนี้นะคะ เอาคลิปบรรยากาศน่ารักน่ารักการปลูกเผือกมาให้พี่น้องดูนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ